สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ สอนการใช้งานของเครื่องช่วยฟังระบบดิจิตอลรุ่นเล็กแบบชาร์จแบตนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้นะครับ 1 ก็เป็น ตัวเครื่องช่วยฟังนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นตัวไม้เปลี่ยนตัวกรองขี้หูนะครับ แล้วก็จะมีตัวกรองขี้หู ไว้เปลี่ยน 1 ชิ้นนะครับ อันนี้เป็นนะครับเป็นไขควงปากแบนเล็กๆสำหรับไว้ปรับระดับเสียงนะครับ แล้วก็เป็นตัวแปรงไว้สำหรับปัดทำความสะอาดนะครับ ตัวช่องกรองขี้หูนะครับ แล้วก็จะมีตัว ชาร์จแบตนะครับ เป็นพอร์ต USB นะครับ เป็นกล่องนะครับ ไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เบื้องต้นเมื่อ อย่าลืมอันนี้ลืมนะครับ ก็จะมีตัวเขาเรียกว่า จุกยางนะครับ มีที่ตัวเครื่องมาแล้ว 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็มีจุกยางให้อีก 5 ขนาดนะครับ รวมเป็นทั้งหมด 6 ขนาด ซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกขนาดช่องหูนะครับ ลูกค้าช่องหูแบบไหนก็สามารถเปลี่ยนตัว จุกยางให้เหมาะสมนะครับ เพื่อการใส่ที่แน่นกระชับนั่นเองนะครับ ทีนี้เราได้เครื่องมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการชาร์จแบตก่อนนะครับ การชาร์จแบตก็ง่ายๆนะครับนำตัวนี้มา รูชาร์จแบตจะอยู่ด้านหลังนี้เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ก็เหมือนตัวชาร์จโทรศัพท์ปกตินะครับ เสียบเลยนะครับ เสียบเสร็จแล้วเราก็หาอะแดปเตอร์นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์ก็ได้นะครับอะแดปเตอร์มาใช้เสียบ หรือจะใช้ชาร์จกับแท่น ตัวพอร์ต USB เลยก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมใช้อะแดปเตอร์นะครับ โอเค แล้วก็ นี่ครับเสียบชาร์จก่อน อันนี้คือสถานะสีไฟสีแดงกระพริบหมายความว่าชาร์จอยู่นะครับ ถ้าแบตเต็มแล้วนะครับ ไฟจะเปลี่ยนจากสีแดงกระพริบเป็นสีเขียวนะครับ คือแบตเต็มแล้วเราก็สามารถถอดมาใช้งานได้เลยนะครับสมมติว่าเต็มแล้วนะครับเนี่ยผมจะมาสอนการใช้งานนะครับ โอเค ก็ดึงออกมานะครับ ลืมไปนะครับทุกครั้งที่ชาร์จแบตนะครับ ต้องอยู่ในตำแหน่ง O นะครับ O คือ off ต้องปิดเครื่องทุกครั้งนะครับ ก่อนชาร์จแบตนะครับ อันนี้เน้นย้ำนะครับลูกค้า นี่ก่อนชาร์จแบตทุกครั้งปิดเปิดสวิตช์ไปที่ตัว O นะครับ ก็คือปิดเครื่องนั่นเอง นะครับ ทีนี้เราจะใช้งานนะครับ เราก็ เปิดสวิตช์ไปที่ M นะครับ เปิดสวิตช์ไปที่ M นะครับ แล้วก็ตัวปรับระดับเสียงจะอยู่ด้านบนนะครับต้องอยู่ด้านบนทุกครั้งนะครับส่วนอันนี้ด้านล่างจะเป็นตัวไมค์รับเสียงนะครับตัวรับเสียงนั่นเองนะครับ วิธีใช้นะครับก็ปรับระดับเสียงนะครับ เบื้องต้นนะครับลูกค้าลองปรับทีละนิดนะครับการปรับก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาคือหมุนขวาครับเพื่อเพิ่มเสียงนะครับนี่หมุนเพิ่มเสียงนะครับแล้วลองฟังดูครับ ว่าการได้ยินเนี่ยเหมาะสมกับ การได้ยินของเราหรือยังนะครับถ้าเหมาะสมแล้วก็พออย่าไปปรับจนสุดก่อนนะครับแล้วมาฟังเดี๋ยวอาจเกิดอันตรายกับหูได้นะครับค่อยๆปรับทีละนิดแล้วลองฟังนะครับวิธีการใส่ก็นี่ครับไม่ยากอันนี้เป็น หูปลอมนะครับ การใส่นะครับ ตัวปรับระดับเสียงจะต้องอยู่ด้านบนนะครับรุ่นนี้สามารถใส่ได้ทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะครับไม่แยกข้างนะครับใส่ได้ทั้งสองข้างเลยรุ่นนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เอียงเครื่องเข้าไปเล็กน้อยครับเพื่อการปกปิดที่แนบเนียนครับจะได้เข้าได้ลึกๆเนี่ยครับ เข้าไปแล้ว นะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ถอดออกมานะครับถอดออกมาแบตหมดถอดออกมาแล้วก็ ดันสวิตช์ไปที่ตัว O นะครับ เพื่อปิดเครื่องแล้วก็นำไปชาร์จแบตได้ปกตินะครับทีนี้ผมจะมาสอนนะครับการถอดเปลี่ยนจุกยางแล้วก็การถอดเปลี่ยนตัวแว็กการ์ดนะครับซึ่งก็ไม่ยากอะไรเลยนะครับวิธีถอดจุกยางซิลิโคนก็นี่ครับ ดึงออกมาเลยนะครับปกตินะครับ พอดึงออกมาแล้วเราจะเจอเนี่ยครับตัวนี้เขาเรียกว่าตัวแว็กการ์ดนะครับตัวสีขาวๆเป็นรูๆนะครับไว้สำหรับกรองพวกเศษขี้หูนะครับเวลาเราใช้สัก ทำทุกวันก็ได้นะครับหรือว่าอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งก็คือการนำแปรงเนี่ยครับ มาปัดทำความสะอาดนะครับพวกเศษขี้หูอุดตันต่างๆนะครับ ปัดทำความสะอาดนะครับเพราะว่าถ้ามีเศษขี้หูอุดตันเนี่ยบางทีเสียงจะขาดขาดหายหายหรือว่าบางทีถ้าอุดตันมากๆคือจะไม่ได้ยินเสียงเลย นะครับใช้ตัวนี้ปัดๆนะครับแต่ถ้าเราใช้ไปนานๆสักพักมันอุดตันมากปัดก็เอาไม่ออกแล้ว เราก็ทำการเปลี่ยนตัวกรองขี้หูนะครับ ซึ่งจะมีสำรองมาให้ด้วยนะครับอันนี้ นะครับจะมี2ด้านเห็นไหมครับด้านนี้เป็นตัวสำรองไว้ถอดเปลี่ยนใส่นะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยครับเอาไว้ เปลี่ยนนะครับวิธีเปลี่ยนก็ใช้อย่างนี้ครับปลายแหลมๆนี่ครับจิ้มลงไปตรงกลางเลย นะครับ นี่ จิ้มไปเลยนะครับ พอจิ้มแล้วเราก็ดึงขึ้นหมุนนิดนึงนะครับ จิ้มแล้วหมุนนิดนึง หมุนโยกนิดนึง โอเค ใช้หมุนแล้วก็โยกขึ้นมานิดนึงนี่ครับ ก็ออกมาแล้ว ออกมาแล้วเราก็ใช้ด้านที่มีสำรองมาให้เนี่ยครับ ใส่เข้าไปแทน ใส่เข้าไปแทนนะครับ เราก็ใช้มือดันช่วยก็ได้ครับ ดัน ดันหรือว่าหาอะไรแบนๆ โอเคนี่ครับ นี่ครับ ถอดเปลี่ยนได้แล้วง่ายๆนะครับ แล้วก็หาจุกยางซิลิโคนกลับมาใส่เหมือนเดิม จะเปลี่ยนไซส์ก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากลองเปลี่ยนไซส์อื่นนะครับ วิธีใส่ก็ไม่ยากนะครับ ลูกค้า สังเกตดูนะครับ มันจะมีแง่งที่เป็นข้อเกี่ยวนะครับ แล้วด้านในจุกซิลิโคนจะมีรูนะครับ เราเฉียงเครื่องนิดนึงนะครับ เอาแง่งนะครับไปให้เกี่ยวกับตัวรูนะครับ แล้วก็ดันขึ้นมานะครับ ออกแรงนิดนึงครับ ออกแรงนิดนึง เอาแง่งไปเกี่ยวกับรู เนี่ยครับได้แล้ว แล้วเราก็มาเรียงให้ดูว่าตรงไหม โอเค อันนี้ตรงกับช่องแล้ว เสร็จแล้วครับ การเปลี่ยนจุกยาง การเปลี่ยนแว็กการ์ดนะครับ ง่ายมากๆครับ ลูกค้า โอเค วันนี้ก็ขอจบการนำสาธิตการใช้เบื้องต้นไว้เท่านี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติมสงสัยตรงไหนเนี่ย สอบถาม inbox ได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ